เอออย่าวิ่งเร็วเด้อ สวัสดีค่ะ ตามไปดูต๊อกแต๊กนะคะวันนี้ ไปไหนอีกอ่ะ ไปไหนคะ ไปไหน เอ๊ะ ทำอะไร เล่นโซ่บ่ ต๊อกแต๊กเอ้ย ต๊อกแต๊ก แม่แบงค์อร่อยไหมแม่แบงค์ จุ๊บ ไปไหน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  ได้อะไรกินอุ้ยอะไรเนี่ยติดนี่ นอนน้ำลายไหลแน่เลยนี่ฮะ นอนน้ำลายไหลบ่ เกาใหญ่เลยคันบ่ ไปเดินเล่นที่ไหนแฉะก็แฉะนะคะ ดูทางเข้าของบ้านต๊อกแต๊ก แฉะมากเลย สั่งทรายแล้วแต่เขายังไม่เอามาให้สักที อย่าไปทางนู้นเด้อนานไปทำอะไรลูก ไม่ใช่ทางเข้าทางนั้นทางเข้าทางนี้ ทำอะไรอยู่ตรงนั้นอย่าไปทางนู้นเด้อทางนู้น ยายเพาะต้นไม้อยู่นะนั่น จะไปเล่นกองดิน เล่นกองดิน ทำอะไรทำอะไรเนาะวันดีเป็นไรนะฮะ เป็นไรลูก วันดีก็อยากไปเล่นกับน้องด้วย ท่าเต้นนะโยกทั้งวัน อย่ามาทางนี้นะ จุ้ย เอ็นดูพี่เขาเอ็นดูพี่สาวบ่เอ็นดูพี่สาวบ่ลูก เอ็นดูพี่วันดีบ่ ทำอะไร ล้วงปากล้วงคอกันทำอะไรฮะ เฮ้ โอ้ยดูพี่วันดีตดดู ไม่อายเขาเลย ต๊อกแต๊กเอ้ย อย่าวิ่งมาเร็วแรงเลย ยายหลบไม่ทันเลย จะมืดแล้วนะคะ จะมืดแล้วทำอะไรลูก นี่เขาเอ็นดูพี่เขา เขามีที่เหยียบเล่นสองคนกับพี่เขาเอ้ยทำอะไรวะ ยื้อ อีดูเสียงออกละ เสียงออกละบอ เขาจะชอบจับหูจับ ตาพี่เขา เอ็นดูพี่วะลูก เป็นไร เป็นไรเกา วันดี โอ้ยอย่าไปเล่น อย่าไปทาง เล่นตรงนั้นได้เด้อลูกเด้อ อย่าวิ่งไปชนกระถางต้นไม้ยายเด้อ ทางเข้าบ้านน้องต๊อกแต๊กนะคะแฉะมากเลย เล่นตรงนี้ได้นะลูกนะ อย่าไปทางนู้นนะลูก โอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมสกปรกแท้ และ ได้เล่นกองดิน อันนี้ไม่มีทราย เพราะว่าทรายมันแพง สั่งแล้วเขาไม่เอามาให้เขาเอาแต่ดินมาให้ ได้กองดินเขาจะได้ดินกองนี้แล้วนะคะ ที่เขาจะออกมาเล่น ในทางเข้าดู แฉะมากเลย แฉะมาก พายุเข้า เตะขี้โคลน ชิดเตะซ้ายเตะขวา อยากออกไปเล่นกับน้องด้วยอี